สวัสดีค่ะ วันนี้บีมจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี ที่นี่หนองคูหลุหอไตรใจกลางน้ำและเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของชาวอำเภอตระการพืชผล ที่ใครๆต่างรู้จัก
หอไตรหนองคุลุ เป็นหอไตรกลางน้ำที่คงเอกลักษณ์สถาปัตยกรรมท้องถิ่นของเมืองอุบลราชธานี และเป็นหอไตรกลางน้ำที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย หอไตรแห่งนี้ตั้งอยู่หนองคุลุ สร้างขึ้นในราวพุทธศักราช 2459 ถึง 2461 โดยหลวงปู่สิงห์ เจ้าอาวาสวัดศรีโพธิ์ชัย และหลวงราชบริหาร สดกมุทมาศ ในอำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี คำว่าคุลุ คุมาจากคำว่าคุ ในภาษาอีสานหมายถึง ถังสำหรับตักน้ำหรือใส่ของ ส่วนหลุ คือ ทะลุ หอไตรหนองคุลุ นอกจากเป็นสถาปัตยกรรมท้องถิ่นที่มีความงดงามแล้ว ยังนับเป็นปูชนียสถานที่เรียกกันว่า ธรรมเจดีย์ ในปี 2547 หอไตรหนองคุลุได้รับรางวัลอนุรักษ์สถาปัตยกรรมดีเด่นจากกรมศิลปากร ลักษณะสถาปัตยกรรมหอไตรหนองคุลุเป็นหอไตรไม้สร้างยกพื้นสูงทรงพื้นถิ่นอีสานในผังสี่เหลี่ยมจัตุรัส โครงสร้างอาคารใช้เสาไม้ 25 ต้นรับน้ำหนัก หลังคาจั่วในตอนกลางที่ต่อหลังคาปีกนกโดยรอบ ซึ่งมีชายคาลาดต่ำมากเพื่อป้องกันภัยธรรมชาติ ค่ะ และข้างๆหอไตรนะคะ ก็จะเป็นสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ ในตอนกลางวันนะคะ ก็จะมีเด็กนักเรียนมานั่งทำงาน และในยามเย็นนะคะ ก็จะมีคนมาออกกำลังกายนะคะ
ค่ะที่นี่นะคะก็คือสถานที่ที่2ที่เราจะมาแนะนำให้เพื่อนทุกคนรู้จักนะคะ ก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยถ้ำแข้นะคะ ในยามเช้านะคะก็จะมีคนมานั่งรอดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ และตอนกลางวันก็จะมีคนมาตั้งแคมป์ ปิกนิกกันนะคะ เวลาฝนตกนะคะ น้ำก็จะท่วมเต็มตรงนี้เลยนะคะ
อ่างเก็บน้ำห้วยถ้ำแข้เป็นอ่างเก็บน้ำที่กว้างที่สุดในอำเภอตระการพืชผล เก็บกักน้ำเพื่อให้เกษตรกรปลูกพืชผักในฤดูแล้ง ปลูกนาปรัง บริเวณริมอ่างเก็บน้ำจะมีทิวทัศน์ที่สวยงาม มีต้นไม้นานาชนิด วัด หมู่บ้าน ร้านอาหารริมถนน อ่างเก็บน้ำเหมาะสำหรับการเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ
ค่ะที่นี่นะคะก็คือสถานที่ที่สุดท้ายนะคะ ที่บีมจะมาแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักกันค่ะ ก็คือคาเฟ่แก้มแดงนะคะ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจาก อ่างเก็บน้ำห้วยถ้ำแข้นะคะ ค่ะทางร้านนะคะก็มีการจำหน่ายน้ำและอาหารนะคะ ราคาย่อมเยาสบายกระเป๋าค่ะ ค่ะก่อนจะจบคลิปนี้นะคะบิงก็มีภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ วันนี้นะคะบิงก็ขอจบคลิปการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอตระการพืชผล ง่ายๆในรูปแบบสไตล์ของบีมสำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บีมลงมา สวัสดีค่ะวันนี้นะคะบีมก็จะพามาแนะนำ
ยังถ่ายอยู่
ที่นี่หนองคูหลุหอใจ
เจอฟ้าร้องเต็มเลยจ้าทุกคนทำไงดี
หอใจ ค่ะสถานที่ที่สองนะคะ คืออ่างเก็บน้ำห้วยบ้านถ้ำแค่นะคะที่ที่สองนะคะ คืออ่างเก็บน้ำห้วยถ้ำแค่นะคะในยาม
บีม ปากแตกมานี่ตายหานะ
ลงไป
กลัว กูก็แก่แล้วกูยังกลัวบันไดอยู่เลยบีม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 เบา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  เบาเบาเบามันชัน มันชัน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 
โอ๊ยตาย อู้ปัดอู้ใจ ใจหล่นคือป้าของ
หนึ่งสองสาม
ค่ะนี่คือสถานที่ที่สุดท้ายนะคะ ที่เราจะพาเพื่อนมาแนะนำนะคะ ก็คือแก้มแดงคาเฟ่ค่ะ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจาก อ่างเก็บน้ำห้วย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะบินก็ขอจบคลิปการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวอำเภอตระการพืชผล ง่ายๆในรูปแบบสไตล์ของบีมนะคะสำหรับวันนี้ ไม่เห็นบ่ <laughs> สำหรับวันและวันนี้นะคะบีมก็ขอจบกัน <laughs>
ไม่เหมือนส้นตีนกูปะ